เอ้ยเดี๋ยวไปใช้ขอไอชีดีกว่า มันจะมีวิทยาศาสตร์กับ ภาษาอังกฤษสื่อสาร ที่ได้เกรดสามนอกนั้นเกรดสี่หมดเลย ก็ได้เหมือนตอนมมสอง ก็ได้เหมือนตอนมสองเทอมหนึ่งอะ เกรดพอดีเป๊ะ สวัสดีครับโอ้ กูไม่ได้ตกจากอันดับเก้าเด้อ ไม่ได้ตกจากอันดับเก้านะ
<laughs> มีเด็กคนหนึ่งกำลังงอน
เอ้ยกูไม่ได้ตกจากอันดับเก้าเด้อ
โดนเหม มันปุ่นจะซินกว่าเชียร์โดนเหมแต่ก็เลยงอนนะ มันต่อเสียตอนนะ
เฮ้ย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 อวดเพื่อนอวดเพื่อนแป๊บเฮ้ยพวกมึงนี่
ยิ้มคุณแม่จ๋านะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอลินชอบรองเท้าแม่จ๋าไหมคะ
หมอจะของ แม่ตาของหมอยิงปอ
ค่ะน้องเอลินบอกขอบคุณค่ะแม่จ๋าอีกรอบนึงสิรักแม่จ๋านะคะ รักแม่จ๋านะคะ
เก่งนี้ออกดีกว่า